สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์วันที่ สิบหก นะครับถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับรวมถึง เพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับเรานะครับก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ Member กันด้วยนะครับก็จะได้ในเรื่องของการ บทวิเคราะห์นะครับก็จะได้อัปเดตต้นฉบับนะครับก็ในระหว่างวันเนี่ยก็จะได้ บทวิเคราะห์อัปเดตที่ไวขึ้นนะครับเพราะโดยปกติผมจะต้องส่งในส่วนของทีมงานตัดต่อไปตัดต่ออีกด้วยนะครับก็จะได้ไวขึ้นแล้วก็ในส่วนของ member ก็จะได้เข้ามาพูดคุยนะครับปรึกษาก่อนที่ผมจะทำวิเคราะห์ด้วยนะครับก็จะได้ปรับกลยุทธ์ปรับแนวโน้มหรือมีเรื่องจะปรึกษาก็จะมีให้วันละสองรอบนะครับในส่วนของรอบเช้าแล้วก็รอบค่ำนะครับก่อนที่จะขึ้นวิเคราะห์นะก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อ่ะมาที่ภาพเดือนกันก่อนดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก่อนไปภาพเดือนนะครับเดี๋ยวอัปเดตเทรนด์กันสักนิดหนึ่งนะครับเทรนด์ที่เราใช้เทรดนะครับตอนนี้เทรนด์ที่เราใช้นะครับจะมีเทรนด์ในส่วนของเทรนด์เดือนนะครับอ่าเทรนด์เดือนนี่ใช้เทรดไหมไม่ใช่ เทรนด์เดือนใช้ประกอบเฉยๆแต่ว่าใช้เทรดจริงๆมันภาพย่อยนะครับในส่วนที่ เป็นการ follow กับเทรนด์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เทรด ใหญ่ถึงขนาดเทรนด์เดือนนะครับก็แต่ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญในการจัดการการเทรดด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเทรนด์เดือนนะโดยที่เส้นล่างนะครับผมเรียกว่า เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็ม เอ็น สอง นะครับ เอ็ม เอ็น สาม แล้วก็ เอ็ม เอ็น สี่ ตามลำดับนะครับเพราะนั้น เทรนด์ชุดนี้นี่คือส่วนที่เราใช้ประกอบในการเทรดอยู่นะครับเดี๋ยวบทวิเคราะห์ต่างๆที่เราพูดคุยกันตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะพูดถึง เอ็ม เอ็น หนึ่ง เอ็ม เอ็น สอง อะไรต่างๆก็ตามเพราะนั้นไม่ต้องสงสัยในส่วนนี้นะครับจะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เทรนด์ต่อมาที่เราใช้กันอยู่นะครับก็คือในส่วนของเทรนด์ week นะครับเทรนด์ week ที่เราใช้ล่าสุดเนี่ยคือเทรนด์ชุดนี้นะครับเรียกมันว่า ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง นะครับ ดับเบิลยู สาม ดับเบิลยู สี่ และ ดับเบิลยู ห้า ต้องบอกว่าล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งเบรกกันมาสดๆร้อนๆนะครับลงมาปิดต่ำกว่าเทรนด์ week ด้วยนะครับแต่ก็ยังต้องติดตามเพราะยังไม่ได้หลุดในส่วนของ เอ็ม เอ็น หนึ่ง เอ้ยขออภัยครับ เอ็ม เอ็น สอง นะเดี๋ยวบทวิเคราะห์เดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับเอาชื่อเทรนด์ไปก่อนนะแล้วก็จะมีเทรนด์ week เดิมนะครับเทรนด์ week เก่าที่เราใช้ก่อนหน้านี้จริงๆผมยังไม่ได้ลบก็ดูการ retest นี่แหละการทดสอบนี่แหละซึ่งถ้า retest แล้วไปลงไม่ได้นะครับเพราะนั้นยังให้ภาพมีโอกาส rebound ได้อยู่นะครับเพราะนั้นเทรนด์ชุดนี้จึงยังไม่ได้ถูกลบออกไปนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ชื่อเทรนด์อะไรเข้าไปมากมายละแต่ก็ยังมองคร่าวๆว่า ดับเบิลยู หนึ่ง และ ดับเบิลยู สอง ก่อนนะครับจุดที่จะทดสอบก็คิดว่าแถวๆนี้นะนี่จะเป็นส่วนของเทรนด์ week นะครับเดี๋ยวจะได้มาติดตามกันต่อนะอ่ะมาดูในส่วนของเทรนด์เดือนกันบ้างครับเทรนด์เดือนที่ใช้อยู่คือชุดนี้นะครับตรงนี้เรียกว่า ดี หนึ่ง นะครับ ดี สอง นะครับ ดี สาม แล้วก็ ดี สี่ นะครับก็เป็นเทรนด์ที่วางออกมาจาก time frame ระดับ day นะครับก็ขอกำหนดชื่อมันไว้แบบนี้แล้วกันนะครับเพราะนั้นใครที่มาติดตามรับชมย้อนหลังจะได้มาดูแล้วก็เข้าใจในเรื่องของเทรนด์ของเราด้วยนะครับ มาที่บทวิเคราะห์ครับหลังจากที่พูดคุยในเรื่องของชื่อเทรนด์กันไปแล้วนะครับก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะเทรนด์มันคืออะไรใช่ไหม มาที่บทวิเคราะห์ภาพเดือนนะครับต้องบอกว่าภาพเดือนเนี่ยเห็นปรับตัวลงมาลึกๆแบบนี้ ลงแรงกระชากแรงลงลึกกันตั้งแต่ต้นเดือนแบบนี้ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจยังไง ดูพฤติกรรมเดิมนะครับเห็นเหล็กเวลามันวิ่งมันกระชากนะครับเดือนเดียวมันเหวี่ยงได้ขึ้นลงเนี่ยสองร้อยเหรียญทองคำเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะเหวี่ยงกลับขึ้นมาสักหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเหรียญคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พอเข้าใจนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมรออยู่จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้มันเหวี่ยงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าในมุมของการวิเคราะห์นะครับเราก็ต้องมองพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆนะครับพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยออกมาและถามว่าโอกาสความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นมันมีไหมมันมีนะครับและทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็คือการวิ่งในลักษณะนี้แหละการไปทดสอบเทรนด์ด้านบนนะครับคือสภาวะยังอยู่ในลักษณะของ ในภาพรวมทั้งเทรนด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็น upside นะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงสภาวะช่วงนี้ช่วงหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาช่วงนี้เป็น sideway up ก็คือเป็น wave คลื่นหนึ่งของคลื่นพักฐานนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะจบแบบนี้หรือเปล่าถูกไหมถามว่าถ้าเกิดคนนับคลื่นนับ wave อาจจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ไหมมันก็นับได้ถ้านับคลื่นใช่ไหมแต่ว่าในมุมของคนที่เล่นดาวอย่างผมเนี่ยผมจะไปลักษณะของทฤษฎีดาวซะมากกว่า มันมีโอกาสไปต่อได้นะครับคือตราบใดที่เทรนด์ยังไม่ได้ เปลี่ยนนะครับผมก็จะยังมองให้น้ำหนัก ไปในทิศทางของของของการที่จะมีโอกาสเหวี่ยงขึ้นได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เล่นภาพที่แบบเล่นทั้งเทรนด์กันขนาดนี้ถูกไหมเพราะถ้าเกิดเล่นทั้งเทรนด์นี้เนี่ยเล่นกันเป็นสิบปีครับถือกันเป็นสิบปีแหละนะเพราะฉะนั้นผมก็ยังยังไม่ได้มองถึงขนาดว่าจะหลุดลงมานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดมันก็คือต้องเห็นหลุดก่อนแหละค่อยปรับแผน ทีนี้พอยังไม่หลุดเนี่ยพฤติกรรมเวลาที่มันกระชากขึ้นบนแล้วกลับลงมาทดสอบนะครับใน wave แรกหรือขาแรกที่เกิดพฤติกรรมนี้หรือใน wave ที่เจอพฤติกรรมนี้เนี่ยกลับลงมาทดสอบแบบนี้มันมีแรงซื้อกลับแรงมันมีแรงเหวี่ยง นี่คือพฤติกรรมเดิมพฤติกรรมเดิมเพราะนั้นโอกาสความน่าจะเป็น มีนะครับ เพราะนั้น ระวังไว้ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเห็นราคาอุ้ยวิ่งกันมาตั้งแต่ต้นเดือนแบบนี้ผมกลัวจะถูกซื้อกลับเหมือนกัน นะก็ต้องบอกว่าในจุดนี้เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับสำคัญด้วยก็คือ เอ็ม เอ็น สอง นะครับเป็นจุดที่ขึ้นมายืนนะครับขึ้นมายืนเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ยเอ่อสองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์หนึ่งเก้า และยังไม่เคยกลับลงมาเลย ทุกครั้งที่ลงมาทดสอบถูกซื้อกลับหมดทุกครั้งที่ลงมาทดสอบถูกซื้อกลับหมด นะครับและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลงมาทดสอบ นะครับและทุกครั้งที่ทดสอบมีแรงดีดมีแรงเหวี่ยงเสมอจึงทำให้ผมมองอยู่ครับว่า ครั้งนี้จะยังเป็นเหมือนเดิมหรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด เอ็ม เอ็น สอง ได้ซึ่งเป็นเส้นที่ยืนมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า เนี่ยแล้วหลุดลงมาอันนี้เทรนด์เปลี่ยน จากเดิมที่เราเห็นว่ามีการปรับตัวขึ้นแบบนี้ครับ เทรนด์อาจจะเปลี่ยนเล่นเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้าง นะครับหรือจะเปลี่ยนตัวเองเลยมาเล่นในฝั่งลงเลยได้ไหมก็ได้นั่นคือโอกาสที่จะเกิดขึ้น นะครับแต่ยังไงภาพลงหรือการ sideway ผมจะยังไม่คุยรายละเอียดมากจนกว่าที่ จะหลุด นะครับราคานี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โซนนี้เป็นโซนแนวรับระดับเดือนต้องระวังกันไปด้วยสักนิดหนึ่งนะครับแรงเหวี่ยงที่จะมีโมเมนตัมเหวี่ยงลงมาเล่น low สัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มีไหมมันก็มีโอกาสแต่ถ้าตราบใดที่เหวี่ยงลงมาแล้วเดือนยังไม่ได้ปิดจริงๆก็คือยังไม่จบเดือนให้ระวังการลากหางกลับขึ้นมาด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นท่าไม่ดีทางไม่ดีแล้วสำหรับฝั่ง short ต้องปรับตัว ให้ทันนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะฟังแล้วจะดีดขึ้นมีโอกาสที่จะถูกซื้อขึ้นแล้วมาช้อน buy ช้อน buy ช้อน buy ผมต้องบอกนะครับว่าเราคุยกันในระดับเดือนเพราะฉะนั้นจังหวะเหวี่ยงลงแล้วค่อยขึ้นมีไหมก็มีเหวี่ยงก่อนแล้วค่อยวิ่งมันก็มีเพราะฉะนั้นในการที่จะมารีบสวน buy กับเดือนเนี่ยต้องถามตัวเองให้ดีครับว่าเคยเล่น time frame เดือนหรือเปล่าหรือเล่น time frame สิบห้านาทีนะครับไม่ใช่ฟังแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะเหวี่ยงขึ้น ไปเล่นตัวเองเล่น สิบห้า นาทีอยู่ overtrade มาใช้หลอดหนักมาเจ็บตัวเปล่านะครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะ เพราะนั้นฟังและแยกตัวเองให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าแผนพวกนี้ระยะเดือนพวกนี้มันเอาไว้ให้เราระวังครับ มันเอาไว้ให้เราประกอบการเทรด จะได้ไม่หลงทิศหลงทางในภาพใหญ่เท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า จะเอาไปฟังแล้วไปใส่ออเดอร์เลยก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของกลยุทธ์อีกนะครับ ว่ากลยุทธ์เราใช้กลยุทธ์อะไรในการเล่นในการเทรดจุดตัดขาดทุนเป็นยังไงนะครับ ต้องไปประกอบกันด้วยนะ มาที่ภาพของ week นะครับ ภาพของ week ต้องบอกว่าราคาเนี่ยได้หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่ง ลงมาปิดต่ำแล้วนะครับ แต่การปิดต่ำตรงนี้ต้องบอกว่ามันปิดมาถึง เอ็ม เอ็น สอง คือแนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อ่ะจุดนี้คือโซนแนวรับสำคัญ เพราะฉะนั้นราคาถ้า คือคือถ้าเราอ่านแค่ week นะครับ ถ้าอ่านแค่ week มันมีโอกาสไหลต่อ เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าอ่านแค่ week มีโอกาสไหลต่อ ซึ่งภาพภาพหรือเทรนด์ชุดนี้ที่เราไล่ตามเก็บกันมาเนี่ย เราจะมองเห็นมันได้ชัดใน day เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละว่า เราระวังช่วงนี้ในช่วงของแนวรับสำคัญระดับเดือนว่ามันมีโอกาสจะดีดแรงๆขึ้นได้ แต่ยังไงก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้นเทรนที่พาลงมาชุดนี้หรือใน ten day เนี่ยมันก็ยังเป็นเทรนลงนะครับ ในส่วนของแท่งเทียนอ่าในส่วนของคลื่นนะครับ ระดับ week เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะเป็นรูปแบบของ sideway up อยู่นะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดในชุดของการ sideway up เนี่ยมันควรจะจบแค่นี้แล้วก็ rebound กลับ แต่ในการที่มันเบรกมันปิดตัวต่ำกว่า ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็ต้องใช้เทรนด์ของส่วน day เนี่ยมาช่วยประกอบว่าเอ๊ะมันจะลากลงไปถึงไหน มันจะกลับตัวขึ้นมาบ้างหรือไม่ ก็ต้องใช้ ten day ช่วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มันจะลากไปนานแค่ไหนนะครับ ระยะเวลานานแค่ไหน อันนี้เราก็ต้องคอยตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่หลงทิศหลงทางกับมันไปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้ trend day ประกอบด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้ามองในภาพ week มันมีโอกาสไหลต่อนะครับ ถ้ามันไหลต่อพฤติกรรมอะไรบ้าง จุดสังเกตอะไรบ้างที่จะน่าติดตามนะครับ ถ้ามันหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป้าหมายต่อไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ มันก็มีโอกาสหลุดได้ถูกไหมจากภาพในส่วนของ week ตัวนี้นั่นเอง นะครับ แต่ยังไงมันตอบไม่ได้นะครับมันฟันธงไม่ได้ว่าเอ้ยฉันจะลงนะฉันจะขึ้นนะมันฟันธงไม่ได้เว้นแต่เรามาตามพฤติกรรมช่วงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าช่วงนี้จริงๆภาพใหญ่ภาพเดือนอย่างที่บอกมันมีโอกาส rebound เราก็ต้องไปตามภาพย่อยว่าเอ๊ะลงไปเนี่ยติดไหมโมเมนตัมเปลี่ยนไหมนะครับเกิดสัญญาณเตือนอื่นๆไหมหลายๆอย่างประกอบนะครับแล้วมีการยกตัวกลับมาไหมนะครับอันนั้นคือสิ่งที่จะประกอบการกลับมาในภาพของเดือน นะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ด้วยสิ่งที่เราเห็นแล้วก็อยู่กับมันเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดสัญญาณเตือนพวกนั้นเข้ามาเลยนะครับแต่มันมีมีมีส่วนที่ระวังก็คือระวัง V shape นะครับ V shape ก็คือฉันอยากจะสวนขึ้นมาเลยอ่ะพอนึกภาพออกไหมครับ ราคาลงมาลึกๆทิ้งมาสักครึ่งเดือนทิ้งมาแล้วเนี่ยแล้วอยู่ๆฉันสวนขึ้นมาเลยแบบเนี้ยอันนี้ก็เกิดขึ้นได้กับตัวแบบที่ไม่ได้มี pattern อะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลับตัวมาแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็อันตรายด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างหลายกรณีตรงนี้นะครับจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญพอสมควรในระดับที่ต้องบอกว่าเป็นระดับของ megatrend เลย นะครับเพราะฉะนั้น ในการปรับตัวปรับฐานหรือกลับตัวใดๆเนี่ยต้องบอกว่าต้องใกล้ชิดณช่วงนี้พฤติกรรมอย่างที่เห็นชุดนี้เห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือ V shape ครับเพราะนั้นจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้ไหมโอกาสมีไหมมีนะครับ และถ้าสังเกตดูนะครับราคาก็ไม่ได้ราคาเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะกับ เอ็ม เอ็น ขนาดนั้น เอ็ม เอ็น สอง เห็นไหมครับมีการสะบัดหางล้นลงไป มีการสะบัดหางล้นลงไปด้วยเนี่ยครับ อันนี้คือต้องบอกว่าเดือนยังไม่จบ sideway up ของเดือนยังไม่จบ sideway up ชุดนี้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันจะขึ้นแน่นอนหรือลงแน่นอนมันไม่ใช่นะครับแต่แค่ระวังเพราะเดี๋ยวเอ้ย short กันมา short เพลินครับ short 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 เพลินราคาไล่ลงมาเอ้ยอยู่ๆราคากลับตัวครับเจ็บตัวโดนลากติดเหวอะไรอย่างเงี้ย นะก็รอดูก่อนนะครับช่วงนี้ต้องแบบใจเย็นๆนะครับต้องรอดูเอาให้ชัวร์ก่อนว่าจะเอายังไง นะครับเป็นจุดตัดสินใจอีกจุดหนึ่งและดับวีคด้วยนะครับ เออเอาเป็นว่ารับนี้รับสำคัญแต่ถ้าตามสัญญาณแท่งเทียนมีโอกาสไหลต่อได้นะครับก็เดี๋ยวใช้เทรนย่อยเทรนเล็กประกอบแล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบจุดนี้มาดูกันที่ภาพเดือนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับขออภัยครับภาพ day นะครับภาพ day ต้องบอกว่า day ชุดนี้ sideway down นะครับเดิมเนี่ยยังเป็น sideway down อยู่นะแต่ยังไม่รู้ว่าการยกตัวหลังจากนี้ จะยกมาแค่นี้แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็น down หรือเปล่าอ่า มีโอกาสเป็นไปได้ ซึ่งถ้าเรามองในภาพนี้มันมีโอกาส down ได้เลยครับถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เลยก็ได้ down ไปชุดเดียวเลย ไล่ชุดเดียวเลยครับยกตั้งฐานอ่าหลุดภาพไม่มีการ collapse แล้วจากจุดนี้มาเนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่ได้มีการ collapse กลับมานะครับเพราะนั้นราคาก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองจาก sideway down เนี่ยมาเป็น down เหมือนกันนะครับลงแบบนี้กระชากแบบนี้ down เข้าแบบนี้มีโอกาสยกแค่นี้แล้วก็ปรับตัวต่อได้ยกและปรับตัวต่อได้ นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราจะเห็นการ กลับตัวของเดือนจริงๆเนี่ย เราต้องเห็นการ collapse หรือการทับซ้อนกันหรือสัญญาณเตือนอื่นๆนะครับเช่นการ sideway ในระดับสี่ชั่วโมงนะครับที่จะต้องหาจุดกลับตัวแถวนี้ให้ได้นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะมันมีโอกาสแหละแถวๆเนี้ยถ้าเราดูพฤติกรรมเดิมๆของราคามันมีโอกาสลงลึกแล้ว V shape ได้ผมไม่ได้พูดเพื่อให้เพื่อให้ buy นะ ต้องแยกให้ดีผมพูดเพื่อให้ระวังเพราะว่า ราคามันลงเร็วและแรงเกินไปนะครับแล้วก็เร็วตรงนี้แรงตรงนี้ราคายังไม่ได้หลุดแบบสมบูรณ์สักเท่าไหร่สำหรับแนวรับนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะกลับตัวกันแถวนี้แล้วก็ยกตัวกลับมาได้อันนี้เพื่อระวังเท่านั้นแต่ยังไงซะก็ตามคนที่เล่น day ควรจะนะครับถ้ายกขึ้นมา short ครับนี่ของคนเล่น day นะแต่จังหวะพวกนี้ควร short และ เอส แอล ต่ำๆไว้ เพราะเรารู้อยู่ลึกๆว่ามันมีโอกาส rebound ยาวได้นะครับเพราะนั้นจุดนี้ตรงนี้ถามว่า ถ้าอยากจะ buy เลยดีไหมก็ยังไม่เห็นสัญญาณ แต่ถ้ายกมา และชนแนวต้านนะครับในส่วนนี้คือ ดี สอง เนี่ยคือแกนหลักสำคัญ ถ้ายกมาไม่ผ่านให้น้ำหนัก short มากกว่าครับ เพราะอย่างที่บอกเราเอาเดือนเป็นตัวเฝ้าระวังเอาเดือนเป็นตัววางแผนในระยะยาวหรือวางแผนในแต่ละช่วงเดือนถึงสองเดือน แต่การใช้งานจริงนะครับการทำงานจริงเราอาจจะมาทำงานกับ day ซะมากกว่า นะครับเพราะ main หลักของผม day เนี่ยก็ก็ใช้ day เนี่ยแหละซะมากกว่าไม่ได้แบบใช้ขนาดเทรดระดับ time frame เดือนถือกันเป็นห้าปีสิบปีก็ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น อันนั้นเป็นแค่ตัวระวัง day ยังมีโอกาสที่ ยังไหลต่อได้และอย่างที่บอกครับว่าในส่วนของ week เองก็ปิดมาเต็ม body เพราะนั้นมีโอกาสไหลได้ นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับภาพ day นะครับเดี๋ยวในตัวของกลยุทธ์จังหวะการเข้าเนี่ยอันนี้เราคุยกันภาพทั้งสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในแต่ละวันเราต้องไปปรับกลยุทธ์ไปวางกลยุทธ์อีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าในช่วงราคานี้เนี่ยส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะหลุด หรือจะ rebound นะครับช่วงนี้ถ้าเกิดในห้อง member จะเห็นว่าผมชะลอพอสมควรนะครับถอยออกมานั่งดูพอสมควรณช่วงนี้ เพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจว่า คือไม่ใช่ไม่มีความมั่นใจมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีก็คือหลุดลงและก็ rebound ในน้ำหนักที่พอๆกันนะครับเพราะนั้นผมจะไม่สามารถที่จะเอ้ยแนวโน้มจะไปทางนี้มากกว่าหรือไปทางนี้มากกว่าณช่วงนี้นะครับก็เลยต้องมีการชะลอดูแต่ว่าผมได้นำสิ่งที่เอ้ยผมได้เห็นพฤติกรรมของมันนั่นแหละทั้งเดือนคือเงื่อนไขเดือนและเงื่อนไขวีคมันมีความขัดแย้งกันอยู่ นะครับผมจึงต้องขอนั่งดูแต่ถามว่าในการหาจังหวะสั้นๆเล็กๆจากจังหวะเนี่ยมันก็ยังพอมีได้บ้างในระหว่างวันนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูครับเพราะว่าบางช่วงบางตอนอย่างบางเทรนด์ที่เราไล่กันอยู่เนี่ยถ้าเกิดในระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะเห็นเทรนด์ให้ได้จับจังหวะกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังเห็นมองเป้าแบบนี้ยังมีโอกาสไหลได้ครับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยก็ยังมีโอกาสลงไปเล่นได้นะครับก็อาจจะในสี่ชั่วโมงแบบนี้มันก็อาจจะยังเห็นเทรนด์อยู่บ้างหรือจะเห็นเทรนด์ชุดนี้ไล่ราคาชุดนี้ลงมาก็ยังได้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกว่าโดยหลักๆส่วนตัวแล้วผมจะเทรดที่ภาพใหญ่จะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์พวกนี้การไล่ประกอบพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักมากนักแต่ว่าผมจะต้องเห็นเทรนด์ภาพใหญ่วิ่งขยับก่อนถึงจะเอามาประกอบเล่นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่การเล่นสั้นพวกนี้ผมเอามาแค่ประกอบ wave เท่านั้นนะครับเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของ wave เท่านั้นไม่ได้เอามาเป็น main สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่เนี่ยผมก็เลย ยังชะลอยังถอยออกมานะครับยังหาจังหวะที่เอ้ยมันมีสัญญาณเตือนอะไรที่ชัดเจนบ้างให้เรา ได้ วางไม้ยาวๆแล้วหวดกันยาวๆได้บ้างนะครับอะไรประมาณนั้นนะก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้ครับยังค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวในระหว่างวันพฤติกรรมอะไรออกมาบ้างเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันต่อนะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับสัปดาห์นี้นะก็เดี๋ยว สัญญาณเตือนต่างๆผมจะอัปเดตให้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้อย่าลืมนะครับช่วงเวลาสักสามทุ่มนะครับก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันกับคุณโทนี่ด้วยนะครับใน ส่วนของโทนี่พบอาจารย์นะครับในรายการโทนี่พบอาจารย์นะก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าคุณโทนี่ก็ top form เหมือนกันนะครับก็จะได้มาพูดคุยสำหรับพฤติกรรมต่างๆนะครับความรู้สึกในการที่เป็นมือใหม่เข้ามาเทรดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วพัฒนาการที่เกิดขึ้น เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันในช่วงค่ำเวลาสามทุ่มกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ และใครที่สนใจ เข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับวันนี้เช้านี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในรอบค่ำรอบคุณโทนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของบทวิเคราะห์เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ